โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพวกหน้าตาดีมีชัดควรกันทั้งหลายนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Last Day กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เราจะมาวิ่งฟาร์มกันนะครับผมแบบเต็มระบบเลยนะผมก็ฟาร์มแต่แร่อย่างเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลาสักกี่นาทีนะผมว่าของจะเต็มตัวนะผมเน้นแร่อย่างเดียวนะผม โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ถามไปถามมาวันนี้ แล้วผมเราก็จะวิ่งฟาร์มแต่แร่อย่างเดียวเลยนะครับผม อันนี้บ้านแคมป์เยอะนะครับผมโอ้ อะไรครับเนี่ยคุณกันเยอะแยะครับเนี่ย เอ้าแล้วผมวิ่งผ่านแร่ไปได้ไงวะเนี่ย งงนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมแล้วในตัวผมก็พก ยู ซี คู่มานะผม ยู ซี คู่ใจนั่นเองนะครับผม เอาป้องกันตัวนะ พอจาก อี พี ที่สามนะผมเราก็ฟาร์ม พวกของไปสร้างบ้านเรียบร้อยตรงนี้เราจะเอาแร่เข้าบ้านนะผมไปเผานะ เอาไว้ไปเลดบ้านคนอื่นนะผมแล้วก็ทำปืนทำกระสุนนะผมไว้ตั้งรับนะผมเผื่อใครมาเลดบ้านเรานะ อันนี้คือผมไม่ได้แบบฟาร์มแบบแร่แร่ละอย่างนะคือแบบฟาร์มแบบรวมๆไปเลยนะแบบเต็มตัวแล้วก็วิ่งกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวผมเราฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะ คงไม่เจอคนหรอกครับผม หินก็ฟาร์มนะครับผมเพราะว่าเอาไปอัพเป็นบ้านหินด้วยนะเพราะบางจุดยังเป็นไม้อยู่ครับผม ขออนุญาตเช็คคนนะผมมีหนึ่งคนนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขามานี่ไหมนะมาแล้ววะ ทำแคมป์ตัดออยหรือเปล่านะ เห็นแคมป์ตรงออยเยอะมากเลยนะ ก็ใครที่มีเทคนิคฟาร์มแบบเร็วๆก็มาแนะนำผมได้นะผมผมก็ยังแบบผู้เล่นใหม่อยู่นะครับผมยังแบบวิ่งฟาร์มไปทั่วเออฟาร์มไปเรื่อยครับผมฟาร์มเรื่อยเปื่อยอะ ก็ใครมีเทคนิคดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม หรือว่ามีอะไรเทคนิคแนะนำผมก็แนะนำได้นะครับ เหมือนอะไรเหมือนแชร์ความรู้กันนะครับผม แชร์เทคนิคต่างๆในการเล่นนะครับผม มันถือถือขวานกับถือไม่ถือนี่มันมันวิ่งคล้ายๆกันบ่วะ น่าจะไม่เกี่ยวหรอกมั้ง น่าจะวิ่งพอๆกันแหละเนาะ ใช่ไหมทุกคน <laughs> ใครรู้ว่าคอมเมนต์ทีนะครับผม ถังผมอาจจะไม่ได้ฟาร์มแล้วนะผมเพราะว่าตอนนี้ก็ของที่บ้านก็มีแบบเรียนกันเยอะแล้วนะผม ตอนนี้น่าจะขาด ซี โฟร์ กับลูกบ้องแล้วก็บ้องนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปวิ่งเปิดห้องอีกทีนะ เพราะของหลักๆก็ได้มาแล้วปืนหนักได้มาแล้วนะปืนหลักได้ เอ เค ป่ะ เอ เค เอ็ม โฟร์ แล้ว ก่อเหล็กได้ละเดี๋ยวได้ก่อห้า โอเคผม บางคนบอกว่า ปกติไม่หน่วงนะอันนี้มันแบบหน่วงหน่วงเหมือนเหมือนโหลดบ้านนะ ดูดิ โอ้ขนาดเก็บของยังหน่วงอ่ะ ผมผมว่ามีบ้านชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่ผมแต่ผมไม่แน่ใจอ๋อนี่ไงว่าแล้ว โอ้หลังใหญ่ด้วยนะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเรามาฟาร์มใกล้ๆบ้านบ้านบ้านแมงเลยนะ เหี้ยเดี๋ยวตายยิ่งมาเลยเก็บคน โห รีบโยกให้ไวครับ <laughs> รีบ move on ครับ <laughs> จังหวะนี้ ไม่อยากของตกนะทุกคน เหี้ยคนเยอะมากเลย มีชื่อจีนหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าโหมีห้าคนนะผม เราอย่าไปเสี่ยงดีกว่านะ ของเราเยอะด้วยนะ ผมบอกแล้วเวลาฟาร์มมันก็อย่าแบบ ไปวิ่งสุ่มสี่สุ่มห้านะ คอยเช็คคนด้วยนะเวลาฟาร์ม
Okay.
แต่จะตายแบบงงๆไม่รู้ตัว มีถังแดงอยู่หนึ่งถังแล้ว เข้าตัดดีไหมเนี่ย ต้องหรอก ไม่คุ้มอะผมไม่คุ้มกับของในตัวนะถังน้ำมันอันเดียว แต่ชื่อก็หมดแล้วชื่อมันน่าจะอยู่ฝั่งหนูกันหมดแล้วผมตรงบ้านนะ ให้ผมเดี๋ยวฟาร์มแถวนี้เสร็จแล้วก็วิ่งกลับบ้านกัน
Two thousand years later.
โอเคนะผมเต็มแล้วนะ โอเคตอนนี้เต็มกระเป๋าแล้วเดี๋ยวผมวิ่งกลับบ้านแล้ว โอเคนะผมเดี๋ยวตัดไปตอนถึงบ้านกันนะผมแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะผมว่าของที่ผมฟาร์มมาว่ามันคุ้มกับเวลาที่เสียไปหรือเปล่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนถึงบ้านนะครับ โอเคครับผมก็กลับมาถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูของที่เราฟาร์มกันดีกว่ามา ก็ของที่ผมฟาร์มมาก็จะได้ประมาณนี้นะผมก็มีหินสามหมื่นนะผมแล้วก็หินไอ้แร่เหล็กอีกสามหมื่นนะผมแล้วก็กำมะถันอีกหมื่นสองแล้วก็เหล็กหายผมสองร้อยสี่สิบห้านะผมก็ของก็จะประมาณนี้ผมที่ผมมาวิ่งฟาร์มนานะ อืมก็สำหรับผมผมถือว่าคุ้มนะก็คือเราสามารถเอาของเข้าบ้านได้นะผมว่า ถือว่าดีแล้วนะครับผม บางคนอาจจะไม่คุ้มนะเออผมก็ไม่รู้นะผมก็อย่างอย่างที่ผมบอกแหละก็ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะผมก็ใครที่มีเทคนิคแบบฟาร์มแร่เร็วๆก็บอกผมได้นะผมก็หรือว่ามีจุดที่แบบฟาร์มแร่โดยเฉพาะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะผมก็คลิปสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ ใครที่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป อี พี ถัดๆไปนะผมก็ฝาก channel ผมด้วยนะครับผมคาราเมลนะอืม โอเคผมก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วก็ see you again next time นะครับผมบ๊ายบายรักนะทุกคน